งข้าวเธอแล้ว อาบน้ำให้เมื่อวานในถังอะ นำทีมเลยกระโดดพุบเข้าไปในป่าข้าวเลย ถังเงิน <laughs> เนี่ยถังเงินเนี่ยเนียนเลยอะแบบกระโดดลงเลยอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปให้ไปหาน้ำให้เล่นเดี๋ยวก่อนอย่างเงี้ยลงไปได้ป่าข้าวบานเลย ต้ามึงไงตัว พากันเล่น เปียกไหมล่ะน่ะ ฮะ ถังเงิน เนียนเลยกระโดด พุบเลยเมื่อวานเพิ่งอาบน้ำไปแท้ๆ อืม อย่าไปลูกเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน โดนเขาจะบินขึ้นละ ข้าวหลังบ้านนะคะอันนี้ข้าวห้าหนึ่งอายุ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบวันนะคะเราถึงจะเกี่ยวได้นะคะ อันอันนี้ข้าวเราก็ อะไรแล้วเนี่ยสี่สิบหกวันแล้ว เพราะว่ามันติดฝนไปสองวันนะคะ ไปลูกปะ อ่าเดินเล่นกันนะคะ เรามาเดินเล่น ตรวจดูข้าวก่อนนะคะเราเอา โดรนมาฉีดยานะคะวันนี้ ฝนตกทุกวันเลยที่นี่ฝนตกทุกวันเลยค่ะ เพิ่งจะ พอมีช่องให้เราฉีดยานะคะเราไม่ฉีดก็ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมันจะเป็นหนอนกอมากนะคะ ข้าวเราห้าหนึ่งอากาศฟ้าก็จะ ไม่ได้สดใสมากนะคะแต่ เราก็อาศัย ฉีด สักนิดสักหน่อยก็ยังดีค่ะ ที่จริงฝนมันตกแต่เช้ามืดเลยนะคะทุกคน อ่าโดรนกำลังจะขึ้นแล้ว เราพาพี่ถังเดินเล่นนะคะเขาเนียนมาก เนียนกระโดดพุบไปในป่าข้าวเลยค่ะโดรนขึ้นแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะ อันนี้เราจ้างเขานะคะ เราจ้างโดรนมานะคะยังไม่ได้มีเป็นของตัวเองนะจ๊ะ โดรนมาแล้วโดรนมาแล้ว ยังไม่ได้ซื้อนะคะ นี่เราจ้างเขาอยู่ค่ะ ถ้ามีของตัวเองก็ ถึงจะขับนะคะอันนี้เราไม่ได้ขับก็คือไม่ใช่ของตัวเรานะคะไม่ใช่ของเรานะคะ นะคะทุกคนถ้าเห็น วันไหนขับโดรน บังคับโดรนก็คือวันนั้นถึงจะเป็นของตัวเองนะคะ ถ้ายังไม่ได้บังคับโดรนก็แสดงว่ายังไม่ใช่ของตัวเองนะคะ เฮ้ยปลูกต้นอะไรเนี่ย ต้นไม้ที่เราซื้อมานะคะ ทั้งนี้ทั้งเงาะ เราซื้อเงาะลองกองมังคุดทุเรียน เราเดินมาดู น้ำนะคะ น้ำในเหมืองเยอะไหม ฝนตกนู่นทุ่งนาในข้างในเหี่ยว ยังไม่ได้พาไปขี่เที่ยวนะคะ ข้างในก็มีอีกนู่นนู่นนู่น เป็นข้าวพ่อนะคะ นี่เรามาแค่ส่วนของ ที่แคททำส่วนตัวนะคะ ที่แคทถ่ายทำลงไป ก็คือส่วนตัวของแคทที่ทำนะคะ ทั้งข้าวทั้งข้าวโพดนะคะ นี่ อาจังโดนเข้าฝั่งนี้แล้วค่ะ เอ้ย เหมือนมีลอกกระจิ้งกระแต แต่ไม่กล้องมันมองไม่เห็นหรอก นั่นมาแล้ว โดนนะคะ นี่เราจ้างเขามานะคะทุกคน เราก็ฉีดตั้งแต่เล็กยันโตแล้วแหละค่ะ นี่เราใช้เครื่องทุ่นแรงคือใช้โดรนฉีดนะคะ มันก็ฉีดได้ทุกตารางนิ้วอ่ะ แล้วมันสะดวกสบายเราไม่ต้องไปขนน้ำ มันก็ทุ่นแรงประหยัดหน่อยนะคะ เฮ้ยนนนาปลูกค่ะทุกคน นนนาเราไม่ได้ฉีดยาอะไรแล้วค่ะ ปล่อยตามธรรมชาติ น่ะเยอะแยะเลย เป็นแปลงหลังบ้านเรานะคะ ที่แคทพา มาเดินเล่น โอ้ เดี๋ยวลื่น มันก็มีผลไม้รอบๆนะคะ แก้วมังกรนี่ก็กินไปหมดรุ่นจน อิ่มไปรอบแล้วนะคะ โดนนะคะ โดน เรามาส่วนหลังบ้านกันนะคะ นี่มีแปลงหลังบ้านที่แคทพามาเที่ยวดูต้นไม้ ไว้ ตัวอะไรนี่ ใหญ่แมงมุม นี่เดี๋ยวถ้าเราจบเข้าแปลง นี้นะคะ ถ้าเราเกี่ยวไปแล้วเราต่อไปเราจะทำข้าวโพดนะคะ จบข้าวแปลงนี้เดี๋ยวจะกลับมาทำข้าวโพด ถ้าเก็บเกี่ยวไปนะคะ รออายุมันได้นะคะ แปดสิบห้าถึง เก้าสิบวันนะคะ ถึงจะเกี่ยวได้นี่เราก็เดินทางมา เป็นครึ่งทางแล้วค่ะ โอ้พี่ถางอย่าไปวิ่งโคก เนี่ยถังเงินเขาจะมีเพื่อนนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ คอยมาเล่นด้วยตลอดนะคะ บางทีก็มาอยู่ด้วยนะคะ มาอยู่ตามบ้านตามอะไรนะคะ เขาก็ได้กินอาหารกินอะไรแบ่งจากพี่ถังเงินไปนะคะ เขาก็น่าจะติดใจ เนี่ยเป็นคู่เล่นเพื่อนถังเงินเขาค่ะ ถังเงินเขาจะมีเพื่อนเล่นเยอะแยะเลย กลางคืนก็มาอีกหนึ่งตัวนะคะ มีลายดำๆ มีทั้งแมวมีทั้งหมาค่ะ แมวก็มีนะคะ แมว แมวจรนะคะ มาร้องขออาหารเราซื้ออาหารติดบ้านไว้ตลอด มันแถมตั้งชื่อให้ด้วยชื่อไอ้ไข่ ไข่ขาวนะคะ น้องชายเขาตั้งไว้ คราวนี้มันมา มันร้องแง้วแง้วแง้วเราก็เอาอาหารให้นะคะ แคทจะมีอาหารแมวอาหารหมา ติดไว้ตลอดนะคะ แบ่งปันทั้งแมวทั้งหมานะคะ แต่หมาของแคทมีตัวเดียวนะคะ มีแต่ มีแต่ถังเงินนะคะ แต่ถังเงินก็มีเพื่อนมาเล่น บางทีเราก็ให้ข้าวให้อาหารกันมั่ง ทีมันมองหน้ามองตาเราก็เอ็นดู บางทีมันกินข้าวบ้านมันมาแล้ว แต่มันมามองเราเงี้ย เราก็ให้มันกินซะหน่อยค่ามองเงี้ยนะคะ และส่วนแมวนี่เขาจะร้องเรียกเป็นเวลานะคะ ตอนเย็นเราเตรียมกินข้าวอย่ามาแล้ว พี่ไข่ขาวมาแล้ว แล้วก็มีแมวตัวใหม่มา สีดำๆไม่ได้มามั่งไม่มามั่ง เจอเราก็ให้แต่เราก็เทอาหารแมวไว้ให้ตลอด มีทั้งแมวทั้งหมาเลยค่ะ บ้านแคท หลายเดือนแล้วค่ะ ทำมาอย่างนี้ตลอด ให้อาหารแมวอาหารหมา แต่หมาตัวเองมีตัวเดียวค่ะ หาเงิน แล้วไปเล่นเปื้อนไปแล้วค่ะ แล้วก็พาเดินเล่นดูสวนนะคะ อันนี้เป็นแปลงข้าว แปลงข้าวแปลง แปลงแรกก่อน เพราะว่าฟ้ามันก็ยังเปิดไม่ได้ดีมากนะคะ เราก็มุ่งมาที่ข้าวก่อน แปลงนี้ก็จะสำคัญหน่อย ก็โตหลายแล้วนะคะ เป็นสี่สิบหกวันแล้ว แต่ที่แคทลงคลิปไปมันก็จะเลทหน่อยนะคะ บางทีก็ลงช้ามาหน่อย มันก็เลยเลทวันมานะคะ ที่ว่ามีอยู่คลิปว่าใครจะขีดข้าวพรุ่งนี้ คือพรุ่งนี้คือถัดมาสองวันนะคะ ทุกคน ฝนมันตก กลายเป็นวันนี้นะคะ อายุข้าวก็สี่สิบหกวันแล้วของแปลงนี้นะคะ เป็นของส่วนตัวแคทนะคะ นั่นน่ะ วิ่งเล่นให้คึกคักกันหมด อาบน้ำแล้วนะพี่ถังใส่ได้ล้างตัวใหม่อ่ะ อืม มีคู่เล่น มีคู่เล่นสีเหมือนได้ด้วย ทุกคนว่าเหมือนไหม มันชื่อต้า มันเป็นหมาข้างบ้านเนี่ย มันมาเป็นคู่เล่นถังเงินถังเงิน คู่ซ้อมถังเงินเลยล่ะ เป็นตัวเมีย สีเหมือนกันมาก ว้ายชนขาถังเงินทำไมวิ่งอย่างนี้เนี่ย ทุกคน ไปดูโดรนไปดูโดรนโดรนนะคะ เด็กๆ เด็กๆญาติๆกันนะนะคะ
แบตไม่เต็มใช่ปะ
ไหนแล้ว หมอหมอ หมอโดนนะคะทางเงินมานี่แล้ว นี่เรามี ต้นฟักแตงแตงโมไทโยห่อเหี้ยว นี่นะคะ น้อยหน่ามะกอ ฟัก ฟักแตง แก้วมังกรปลูก รอบทุ่งนาหมดนะคะนี่ น้ำขังแอ่งนะคะทุกคนเห็นน้ำมาจากตรงนี้ ไม่ใช่น้ำท่วมนะคะ น้ำมัน น้ำมันมาจากตรงนี้มันไปไหนไม่ได้นะคะก็เลย เหมือนน้ำท่วมถนนเลยทุกคน ทางเงินเล่นน้ำทำไมลูก นี่ทุกคนเหมือนเราเล่นน้ำเลย เว้ โดนก็บินนะคะโดนก็บิน นี่บรรยากาศยามเช้าเช้าของทางบ้านเราจึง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  ถังเงินนะคะถังเงินอย่าทำอย่างนั้นลูกจะไปกินน้ำเล่นอย่างนั้น น้ำบ้านก็มีอะเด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 ะ นี่ก็ สมบุกสมบันเกิน เจอน้ำอะไรกินไปเรื่อยเปื่อย นี่น้ำนะคะทุกคน สวนแปลงรอบๆนะคะ รอบๆข้าวแล้วนะคะแล้วก็ปลูก ปลูกอะไรเยอะแยะกันไปหมดเลยค่ะ ปลูกจนจะไม่มี ที่นั้นแล้วค่ะ นี่นะคะทุกคน บรรยากาศรอบๆทุ่งนาแล้วนะคะ นี่ ปลูกฟักปลูกแตงไปปลูกมะกงมะกอ ปลูกอ้อย ปลูกมะม่วงมะม่วงปลูกไปรอบหมดแล้วนะคะรอบทิศทาง ปลูกรอบคะนาหมดนะคะ มีสารพัด
ข้าวยังไงที่น้องถอน
นะคะทุกคนหมอหมอ หมอขับรถนะคะ
แค่ต้นนึงเนี่ยแล้วนั่นแหละรถจะเดินถอนเมื่อวานเลย โอ้ยเนี่ยหญ้ามันก็เบียดข้าว
ไม่ใช่นี่แปลงเราอยู่นี่นะคะนั่นแปลงเขา พี่ถังเงินพี่ถังเงิน
ไล่ถอน
วิ่งตะพื้ตะพือเลย นี่เงาะเงาะเงาะนะคะทุกคน เงาะเราก็มีเพิ่งลองเอามาปลูกนะคะ เพิ่งซื้อมา เงาะมังคุดลองกองทุเรียน อย่างละต้น นุ่นมังคุด ต้นตรงนู้นมังคุด ที่ถางวิ่งลิ้นห้อยหมดฮะ รอบๆแล้วนะคะบรรยากาศรอบๆทุ่งนาแล้วนะคะ หากันโดดน้ำลงขึ้นเดี๋ยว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  อืมนะคะบรรยากาศรอบๆ ปลูกแยะหมด